สวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะแอดมินจะพา ลูกค้าทุกท่านนะคะ เข้ามาชมโครงการ The Ozone กันนะคะ ตอนนี้เปิ้ลอยู่ใน The Ozone ซอยหนึ่งหน้าบ้านหลังที่แปดนะคะ หลังนี้เป็นหลังที่แปดเบอร์แปดค่ะ เป็นแบบสามห้องนอนสองห้องน้ำหลังนี้ยังว่างอยู่นะคะ เป็นพื้นที่ทั้งหมดเจ็ดสิบแปดตารางวา พื้นที่ด้านข้างข้างหลังนะคะ สามารถ ทำสวนได้เยอะเลยทีเดียว แล้วก็ลงสระว่ายน้ำได้เลยทีเดียวนะคะ ส่วนบรรยากาศวันนี้อากาศดีกันนะคะ เนื่องจากว่าเมื่อคืนนี้ฝนตกลงมาทำให้มีน้ำ ขังค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว แต่ไม่เป็นไรค่ะ โครงการเรายังสามารถที่จะ ขุดนะคะ แล้ววันนี้นะคะมีการ ขุดเตรียมวางท่อฝั่งหน้าบ้านหลังที่หนึ่งถึงหลังที่แปดนะคะ อันนี้หลังที่เจ็ดนะคะ หลังที่หนึ่งถึงหลังที่แปดเตรียมวางท่อกันแล้ว ตั้งแต่ต้นซอยเข้ามานะคะ พอวางท่อเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะเทถนน ตรงนี้คือถนนใหญ่มากนะคะ อันนี้เป็นบ้านหลังที่เจ็ดค่ะ หลังที่เจ็ด หลังที่เจ็ด มีเจ้าของแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังยื่นเอกสารเตรียม เพื่อที่จะทำเรื่องกู้แล้วนะคะ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นสามห้องนอนเหมือนกันนะคะ หลังสุดท้ายก่อแล้วนะคะ แล้วก็ไล่ก่อมาเรื่อยๆ ช่างก่อก็คือก่อไปเรื่อยๆ ช่างมุงหลังคา ช่างโครงหลังคาทำกันอยู่คนละส่วนนะคะ ตอนนี้งานเราค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว แต่ว่าแอดมินไม่ได้ <laughs> ไม่ได้มาอัปเดตให้ดู พาเดินชมรอบๆค่ะ หลังที่หกค่ะ เอช โอ มีเจ้าของแล้วเหมือนกันนะคะ หลังนี้เตรียมเอกสารยื่นกู้ให้แล้วนะคะ ส่วนเนื้องาน ส่วนเนื้องานฉาบภายในนะคะ ช่างกระเบื้องปูกระเตรียมปูกระเบื้องต่อเหมือนกันค่ะ แล้วก็ ดาดลงจอดรถเตรียมขึ้นนะคะ แต่ฝั่งนี้ยังว่างนะคะ สามารถเข้ามาดูได้ ตรงกลางที่เปิ้ลเดินเนี่ยเป็นส่วนของถนนหน้าบ้าน ถนนเส้นนี้กว้างแปดเมตรค่ะ เราวางท่อใหญ่ให้เลยค่ะ หลังนี้เบอร์ห้าค่ะ เบอร์ห้าเราทำอะไรไปบ้างแล้ว ห้องน้ำปู ฉาบภายในเสร็จแล้ว ภายนอกยังยังรอฉาบนะคะ รอให้งานดัดโรงจอดรถเสร็จก่อนนะคะ เดี๋ยวไปดูการวางถนนกันดีกว่าค่ะ จะเละนิดนึงนะคะ แต่เราก็ยังทำงานกันอยู่ ตอนนี้ เราจะทำงานกันยากนิดนึง เนื่องจากว่า ฝนนะคะ ช่วงนี้มีฝนลงมา สองสาม วันแล้วนะคะ บรรยากาศก็ เย็นสบาย แต่ว่าจะแฉะนิดนึง เดี๋ยวจะพาอัปเดตดูหลังที่เขาทำดาดลงจอดรถแล้ว หลังนี้เบอร์สามนะคะ เบอร์สามจะเห็นว่าด้านหน้าที่เปิ้ลยืนอยู่นี่ก็คือหน้าบ้าน ใหญ่เลยนะคะ ตรงกลางนี่ยังไม่ได้ก่อขึ้นนะคะ เราต้องเอาเหล็กเหล็กสีแดงๆนั้นออกก่อนเนาะ ลงจอดรถนี่กว้างมากๆเลย จอดได้สองคันสบายๆ เชื่อไหมคะว่าหลังนี้เราขายเพียง สองล้านเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ สามห้องนอน สองห้องน้ำ ห้องน้ำในตัวในห้องนอนหลักหนึ่งห้อง มีห้องครัวใหญ่ให้ มีเคาน์เตอร์ครัวให้ งานมาตรฐานนะคะ แล้วก็ จอดรถได้สองคัน บ้านหน้ากว้าง สิบห้า เมตร ด้านหลังสามารถเดินรอบบ้านได้ มีพื้นที่ซักล้างให้ด้านหลังด้วยนะคะ วัสดุอุปกรณ์ทั้งหมดเป็นเกรดเดียวกับเฟสเจ็ดเลยนะคะ แต่ว่าคุณลูกค้าก็จะได้บ้าน คล้ายๆกันนะคะ ขนาดตัวบ้านใกล้เคียงกันนะคะ ตอนแรกที่ออกแบบมาจะไม่ใหญ่เท่านี้นะคะ ตอนนี้มีการปรับขนาดขึ้นซึ่งใหญ่มากๆเลย อันนี้เป็นแบบสามห้องนอนไทป์ A เอ่อ ไทป์ บี นะคะ ส่วนบ้านไทป์ ซี อยู่ด้านหลังขึ้นโครงแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชม เดี๋ยวพามาดู ถนนกันก่อน ค่ะ ท่อโครงการนะคะ เราใช้ท่อเมนใหญ่เลยเป็นท่อระบายบ่อพัก เป็นชุดนี้เลยนะคะ ใหญ่มาก ตรงที่เราวางท่อนี่น้ำไม่ขังนะคะ เรากั้นน้ำไว้ฝั่งนู้น ส่วนวันนี้เราจะวางท่อด้านหน้าก่อน ในส่วนที่เป็นน้ำเราขุดออกนะคะ ดินแห้งดี เป็นท่อเมตรนะคะ คสลหนึ่งเมตร ท่อใหญ่นะคะ ไม่ต้องกังวลว่าน้ำจะระบายไม่ทันนะคะ ท่อของเราใหญ่มาก วันนี้เราได้คนขับแมคโครที่เป็น <laughs> ข้างในมองลองดูว่าคนขับแมคโคร เทคนิคการวางท่อนะคะ เราใช้แมคโคร แมคโครเป็นตัวนำ วางท่อลงไป เรามาดูกัน ค่อยๆวางลงไป ท่อใหญ่ค่ะ ไม่ต้องกังวลเลย คิดว่าวันนี้ วันนี้เราวางถึงไหนคุณลุง ถึงไหนถึงนู่นไหม
อันนั้นยังไม่วางมันกี่กี่เล่นกี่เล่นหลายโพดนี่ดูน้ำมันนั่นแหละ
เอาแค่นี้ใช่ไหมคะ เอาแค่นี้ใช่ไหมแบงค์
วันนี้จะเอาแค่นี้ก่อนเลย
อ๋อ วันนี้เอาแค่นี้ก่อนค่ะ
นี่แหละ พรุ่งนี้จะแถวนั้นน่ะ
อาเตมาแล้วไม่เห็นอาเต
มาสองวันแล้วไปเที่ยวบ้านเมียเมียแอลไปเที่ยวบ้าน อุดรนู่นอยู่อุดร
เดี๋ยวไปทักทายคนขับแมคโครกันหน่อยสิ เอาไหม บรรยากาศด้านนี้เป็นบ้านซอยที่สองนะคะ แฉะเหมือนกันเลย ไม่ได้ แถวนี้จะเป็นบ้าน ซอยที่สอง สามห้องนอน โซนนี้จะเป็นสามห้องนอนนะคะ ตัวนี้จะเป็นสามห้องนอนทั้งหมดนะคะ สามห้องนอนไทยบีค่ะ เป็นไทยมาตรฐาน สองล้านเก้าหมื่นบาทนะคะ ฝั่งนู้น ไปยังไง ไปลำบากนิดนึง <laughs> เราอยากจะพาไปชมค่ะ ถ้าฝนไม่ตกเราก็จะขับรถไปได้ แต่วันนี้เข้าไม่ได้จริงๆ การวางท่อทำถนนเราจะทำซอยที่หนึ่งกับซอยที่สามก่อนนะคะ ต่อด้วยซอยที่สอง ส่วนงานก่อ งานโครงหลังคา งานมุงหลังคา งานกระเบื้อง เรา ก็จะแบ่งช่างออกเป็นชุดๆ แล้วก็ทำสลับกันไปนะคะ ทั้งหมดเนี่ยนะคะ งานของเราอยู่ประมาณ ธันวา ธันวา ธันวาปีที่แล้ว ตอนนี้เดือนสี่ เดือนห้า สี่เดือน สี่เดือนเราก็ถือว่าได้ค่อนข้างเยอะแล้วนะคะ ทีเดียว วันนี้เป็นเดินมานะ <laughs> มาดูสองห้องนอนมาตรฐานของเรา นี่ อันนี้เป็นบ้านสองห้องนอน มีดาดลงจอดรถสองคัน อากาศดีจริงๆ เดี๋ยวพาไปดูข้างหลัง นี่สองห้องนอนค่ะ โอ้ย แฉะจริงๆ แต่ก็จะพาไปให้ถึงสุดซอย เริ่มเหนื่อยแล้ว <laughs> มีน้องมาด้วย วันนี้อากาศดีค่ะ เย็นสบายไม่ร้อนทั้งวันเลย ช่างก็จะทำงานสบายๆ ไม่ร้อนไม่แออัด นี่เรามาถึง ข้างหลัง เดี๋ยวพาไปดู พาไปดูบรรยากาศข้างหลังกันนะคะ คุณลูกค้านะคะ ช่วงปลายปี ธนาคารเนี่ยค่ะ จะมีโปรโมชั่นดอกเบี้ยพิเศษ ออกมาเป็นละลอกละลอก ซึ่งจากประสบการณ์การทำเอกสารสินเชื่อยื่นแบงก์มาเนี่ยค่ะ คุณลูกค้าจะได้โปรโมชั่นพิเศษช่วงช่วงไตรมาสสุดท้ายคือไตรมาสสี่ของเกือบทุกธนาคารเลย ฉะนั้นเนี่ย ปีนี้นะคะสำหรับท่านไหนที่อยากจะได้บ้านเนี่ย แนะนำจริงๆ เพราะว่าปีนี้ ดอกเบี้ยถูก ถูกจริงๆนะคะ ถูกมาก และยังปล่อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย โครงการเราทำให้ได้ ลูกค้ามีส่วนต่างกลับไปด้วย ลูกค้าได้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขึ้นอยู่กับคุณลูกค้าด้วยนะคะว่า ว่าคุณสมบัติผู้กู้เป็นเท่าไหร่ อันนี้ห้าสิบสองบ้านพี่ป๊อปนะคะ กว่าจะถึง <laughs> นะคะแปลงนี้ตอนนี้เรากบคานเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรา เตรียมเทลีน เหมือนหลังนั้นนะคะ เทลีนแล้วก็วางคาน เดี๋ยวพาไปดูตัวที่เราเทฐานเสร็จแล้ว ลักษณะคล้ายบ้านพี่ป๊อปเลยก็คือ เป็นทรงนี้ค่ะ เหมือนกันค่ะ เป็นทรงนี้นะ ขึ้นหลังนี้ก็ได้ อันนี้เป็น โอ้เนี่ยค่ะ พอเสร็จแล้วจะเป็นแบบนี้ หลังนี้ยังว่างนะคะ สามห้องนอนไทซีมีแค่สามหลัง ทรงนี้จอดรถได้หนึ่งคันค่ะ หลังนี้จอดรถได้หนึ่งคัน แต่ว่าบ้านนะคะใหญ่ นี่ค่ะเดินเข้ามา เป็นห้องครัวห้องนอนที่ใหญ่เลย กว้าง ดูจากพื้นฐาน หลังสุดท้ายเบอร์หกสิบเก้า หกสิบเก้าจะมีพื้นที่อยู่ประมาณเก้าสิบแปดตารางวา จะเหลือพื้นที่ด้านข้างฝั่งนู้นนะคะ เยอะเลย สบายเลยค่ะ กำแพงสูงข้างหลังสูงสองเมตรเลยทีเดียว ด้านข้างเมตรเจ็ดสิบ แต่กำแพงรอบรอบรอบโครงการจะเป็นสองเมตรนะคะ บ้านพี่ป๊อปก็ หลังนี้ค่ะ ช่างกำลังเทลีนแต่ว่าฝนมันลงอะค่ะ ก็เลยต้องวันนี้เลยไม่ได้ทำโอเค อันนี้เป็นบรรยากาศด้านหลังซอยสุดท้าย อากาศดีจริงๆค่ะ ก็วันนี้ขออนุญาต สิ้นสุดวิดีโอเพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวพอมีการเทถนนหรือว่าคืบหน้าอีกสักระยะหนึ่ง งานกระเบื้องปูแล้ว เดี๋ยวจะอัปเดตมาให้ชมกันอีกรอบหนึ่งนะคะ จะบอกว่างานกระเบื้องชุดนี้เป็นกระเบื้องล็อตใหม่สวยนะคะ แล้วก็วัสดุอัปเกรดขึ้นมาให้ทั้งหมด นะคะ ติดตามได้นะคะ หรือว่าท่านไหนสนใจบ้านโครงการ The Ozone ติดต่อมาได้ที่เบอร์เปิ้ลนะคะ ศูนย์ หก สี่ หก หก หนึ่ง สี่ เก้า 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 หรือ inbox เข้ามาทางเพจได้เลยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ